ทุกคนอยากจะบอกว่าเมืองนี้ส่วนมากห้องน้ำเขาจะต้องหยอดเหรียญ แต่ที่นี่ทุ่ง Callander เมือง Callander มีห้องน้ำฟรีหลังเทศบาลเนี่ยจะให้ดูนะคะ Callander go to toilet first, darling. ติ๊ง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  for me too. ปักปักใช่ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากนะคะ อยู่ในทุ่งมันเป็นทุ่ง Callander หมู่บ้านเก่าๆ สวยงามตามสไตล์สกอตแลนด์ ส่วนมากห้องน้ำที่นี่เขาจะต้องจ่ายเงินหยอดเหรียญ แต่ว่ามันก็มีบางที่ที่เป็นห้องน้ำฟรี ซึ่งเราจะต้องดูมันเป็นของเมือง ห้องน้ำของเมือง I remember เลี้ยวขวา darling เลี้ยวขวา have toilet. นี่ไง ปัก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  to toilet. Clean glass for me too, darling, please, because I do video. We can walk around this town. We have 1 hour ใช่ไหม
I think so, yeah.
นี่ไง You remember? เป็นเมืองที่ผู้คนชอบมาเดินเที่ยวนะคะ I want walk look around and do video beautiful town. เนี่ยค่ะ
Okay.
หลังเทศบาลนี้มันจะเป็นห้องน้ำฟรีที่เราสามารถเข้าไปได้เลย ตอนนี้เรากำลังมาที่ทุ่ง Callander นะคะ ปีครั้งที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว นี่ไง
You want the photo?
นี่ใช่ Thank you, darling. ปีที่แล้วมานี่ ถ่ายรูป เด็กถ่ายรูปให้สวยมากๆ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากนะคะ ใครที่มาสกอตแลนด์เขาชอบมาเดินเล่นที่เมืองนี้ You can take ปกติมื้อนี้มันสิมีแดดเด้ มันกลับมีฝนมาไง แต่ศูนย์บ่ <laughs> บ่ได้วางแผนอีหยังเลย พ่อใหญ่เดวิด ว่าสิมาก็คือมาเลย ซึ่งเพิ่นเอิ้นทุ่ง Callander ค่ะ เที่ยวทุ่ง Callander ค่ะ มาสิว สิวทั่ว <laughs> เตรียมตัวสิไปชมสะพานถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ หวังว่ากลับมาสิได้มาถ่ายวิดีโออีกเทื่อหนึ่ง
I can't have, even though I'm
หลักๆ จะไปดูสะพานที่ถ่ายทำหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แต่ไม่ใช่อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นทางผ่านที่จะไป แต่ก็สวยมากนะคะ วิวร้อยล้านหมื่นล้าน ไม่รู้จะพูดยังไงดี วิวงามอย่างงามอย่างงาม
Place names the Ukraine on a professional level, because I'm from Ukraine, I've spent the past 20 years covering Russia. I think it gives me a certain sense of perspective on both countries, and that's what I'm trying to make use of working for the BBC.
Yeah, we've learned so much from your work and from the BBC.